คาบ้าอดีตแข้งลิเวอร์พูลฟันธงเกมแมนยูไบรตัน โคเซ่ เอริเก้อดีตกองหลังลิเวอร์พูลฟันธงแมนยูไนเต็ดมีโอกาสแพ้ไบรตันในเกมพรีเมียร์ลีกที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเสาร์นี้หลังจากผีแดงประสบกับปัญหาความวุ่นวายในทีมเพิ่มเติม กรณีที่เจดอนซันโซบาดหมางกับเอริกเทนฮากแมนยูไนเต็ดออกสตาร์ทซีซั่นนี้ได้อย่างน่าผิดหวัง แถมประสบกับปัญหารุมเร้าถี่ยิบ ทั้งในรายของเมสันกรีนวูดและอันโตนีจนกระทั่งล่าสุดซันโซที่ถูกกาชื่อออกจากทีมหลังมีปัญหากับผู้จัดการชาวดัตช์สำหรับเกมก่อนหน้านี้แมนยูไนเต็ดออกไปแพ้อาร์เซนอล สามต่อหนึ่ง ในแมตช์ทิ้งทวน ก่อนหลีกทางให้กับเกมทีมชาติ ด้วยเหตุที่ผีแดงมีปัญหารุมเร้าอย่างหนัก จึงเชื่อว่าพวกเขามีสิทธิปราชัยอีกเกม นัดต้อนรับไบรตัน ผมไม่คิดว่าเอริกเทนฮากจะไปได้สวยกับแมนยูไนเต็ด ผมชอบแนวทางที่เขาจัดการกับเรื่องต่างๆ เมื่อซีซั่นก่อน แต่สำหรับสถานการณ์ของเจดอนซันโซในซีซั่นนี้ ผมไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงขัดแย้งกับนักเตะ อดีตดาวเตะสเปนิชเอ่ยเมื่อ สิบสี่ กันยายน ผมรู้สึกเทนฮากจะโดนปลดในซีซั่นนี้ แต่ในอนาคตก็อาจจะถูกปลดก่อนหน้า เมาริซิโอ โปเตซิโนที่เชลซี หลังจากมีซีซั่นที่ดีเมื่อปีก่อน ผมคาดหวังว่าแมนยูไนเต็ดจะมีอันดับที่ดีขึ้นในตอนนี้ แน่นอนว่ามีปัจจัยของเจดอนซันโซเข้ามาเพิ่มเติมต่อจากอันโทนีมาถึงจุดที่แมนยูไนเต็ดต้องพลิกสถานการณ์ให้ได้ หลังจากพวกเขาเปิดฉากได้อย่างเลวร้าย หากไบรตันเริ่มเกมได้ดีที่โอลด์แทรฟฟอร์ดสุดสัปดาห์นี้ พวกเขาก็จะได้เปรียบ ผมเชื่อว่าแมนยูไนเต็ดจะเล่นในบ้านไบรตันน่าจะเหนือกว่า ในสัดส่วนที่มากกว่า ห้าสิบต่อห้าสิบ ผมคิดว่าไบรตันจะชนะ สองต่อหนึ่ง ขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสยามสปอร์ตค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ